คำพูดของแม่มึงไม่ต้องกลับมาหรอกเงินที่มึงจะมาน่ะส่งให้แม่ใช้ดีกว่า อันนี้นี่ก็เจ็บปวดมานึกถึงคอร์สหนึ่งเหมือนกันเพื่อนที่ทำงานร้านอาหารนะคะ เนาะอ่าทำงานร้านอาหาร ก็ดูแลลูกด้วยทำแต่รอบเย็นนะพอได้เงิน ในความรู้สึกก็อยากกลับบ้านเหมือนกันบอกแม่ แม่ก็บอกว่ามึงไม่ต้องกลับมาหรอกชีวิตมึงก็ทำงานไป เงินเอามาให้แม่นะนี่คือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่า อยากบอกทุกคนว่าปัญหานี้ไม่ได้เจอเพียงคนเดียว ปัญหานี้เจอกันมากมายเนาะเพื่อนยายจ๋าก็บอกว่าเออเขาไม่ได้รักเราตรงนั้นโอเคเราถือว่าเราทำในหน้าที่ของเราส่งเงินพี่จ๋าเชื่อไหมเก้าปีแล้วนะอืมตั้งแต่มาอยู่เบลเยียมกลับบ้านครั้งเดียวตั้งแต่แรกๆนะคะหลังจากนั้นไม่กลับเลย เพราะ ทุกครั้งที่เอ่ยกับแม่ว่าปีนี้จะกลับบ้านนะ อืมเขาก็จะพูดเสมอว่าค่าเงินค่าตั๋วมึงจะมาทำไมเสียเวลาทำงานไป เออผัวก็ยิ่งไม่รวยเดี๋ยวก็จะไม่มีเงินมาให้แม่ อืมมึงไม่ทำงานแล้วแม่จะใช้ไหนแล้วน้องมึงจะเป็นยังไงพี่มึงล่ะอันนั้นอันนี้นะคะคำเหล่านี้เนี่ยยายจ๋าก็เลยย้อน เพราะเขารู้จุดที่จะทำให้เราเจ็บรู้จุดที่ว่าเรารักเขาเรายอมเขาเนาะสิบกว่าปียังดิ้นรนขนาดนี้วันนี้เราไม่มีอะไรทำไมไม่เปลี่ยนแปลงตัวเอง ยายจ๋าก็พูดจริงอยู่หลายครั้งนะจะตัดเพราะว่าความรู้สึกเขาเห็นเราเป็นเพียงแค่ตัวเงินแต่น้องก็ทำไม่ได้นะอืมเขาโทรมาไม่เคยถามจริงๆอันนี้บอกจริงๆเลยพี่จ๋าว่าไม่เคยถามถึงลูกถึงหลานไม่เคยถามอืมว่าอยากให้กลับไปเมืองไทยคิดถึงไหมไม่เคยออกปากจากแม่นะคะมีคำเดียวเพียงแค่ว่า เมื่อไรจะส่งเงินอืมถ้าส่งไม่ถึงยอดก็จะบ่น มีปัญหาแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวต้องไปเอาตรงนั้นมาโยนตรงนี้ตรงนี้มาโยนตรงนั้นสุดท้ายเพิ่มหนี้คนที่เคลียร์ก็คือน้องพี่จ๋าเอ้ยสัน อืมแล้วถามว่า ผัวละหนูเคยมีปัญหาไหมสำหรับผัวเหรอยายไอ้น้องก็เขาก็ไม่มายุ่งเนาะเพราะว่าเป็นเงินที่เราทำเอง บางครั้งอ่าก็ช่วยผัวบ้างแต่น้อยมากลูกเหรอหนูก็ยกให้ผัวหมดเลยนะอยู่ที่เนี่ยจริงๆนะฟังวิดีโอยายจ๋าหลายวิดีโอพี่จ๋าหลายวิดีโอ บอกว่าอืมถ้าเกิดอะไรขึ้นจริงๆนะหนูไม่มีใครเลยนะถ้าผัวไล่ออกจากบ้านลูกเนี่ยถ้าฟ้องหย่ากันจริงๆมันไม่เอาเราเลยนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเราเน่ะเอาแต่งานไม่ค่อยดูแลลูกเนาะเขาก็ติดพ่อพ่อเขาก็โอ้อันนี้คือความรู้สึกตอนนี้ที่ระแวงเพื่อตัวเองพี่น้องเอ้ยเจ็บปวดหลายเด้อสู้เพื่อครอบครัว